สวัสดีครับ วันนี้เราก็ได้มาอยู่ที่อู่ช่างออฟนะครับ ที่โพใหม่กฤษฎีนะครับ หมู่ที่ 13ตำบลพลทีอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ที่นี่จะเป็นอู่ซ่อมรถใหญ่นะครับรถ 10 ล้อ แล้วก็รถปิกอัพก็ทำได้นะครับ แต่ก็จะเน้นไปทาง 10 ล้อนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มี 10 ล้อหรือว่าต้องการซ่อมนะครับ ซ่อม 10 ล้อต่างๆที่เชิญที่ช่างออฟโพใหม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูงานวันนี้นะครับออฟอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือปั๊มลมครับ
ปั๊มลม
ปั๊มลมรถ
ปั๊มลม
6D16
ปั๊มลมของ 6D16 นะครับ อาการมันเป็นไงครับ
อาการเบื้องต้นตอนนี้คือที่เปิดมา นี่ครับ
โอ้
ก้าน
ก้านมันทำไมถลุยอย่างนั้นนะมันทำไมขาวงั้น
มันมีเศษเหล็กที่มันแตกออกมาจากข้างในชิ้นส่วนปั๊มลม พอมันแตกปุ๊บมันไปตีพวกลูกสูบพวกก้าน
อ๋อไอเหล็กพวกนี้
ใช่ใช่
พวกเหล็กพวกนี้มันไปอยู่ในช่องนี้นะครับ
มันอยู่ข้างในนี้
มันก็เลยทำให้ลูกสูบเนี่ยอัดไปอัดมาก็กลายเป็นถลอกไปหมดเลย แล้วก็
ใช่แล้วก็
ก่อนหมดเลยนะครับ
ก้านก็เสียด้วยนี่
ก้านก็โยก
ใช่
ไม่สามารถปั๊มลมขึ้นได้นะครับ ขึ้นแต่ขึ้นช้ามาก
ขึ้นช้าเพราะว่ามันไปตีพวกนี่แหวนน้ำมันก็ตายด้วย
คือว่ามัน
คราวนี้กำลังแหวนมันก็
ครับ
แหวนก็หมด
คือสรุปว่าเศษเหล็กพวกเนี้ยเศษเหล็กที่มันตกค้างเนี่ยนะครับ
ใช่ใช่
เศษเหล็กเนี่ยไปตีกันนะครับ
ไป
ทำให้ระบบทุกอย่างมีสึกกร่อนหมดนะครับ ทั้งแกนทั้งอะไรก็กร่อนไปหมดเลย โยกไปหมดเลยนะครับ ก็ทำให้มันไม่สามารถที่จะปั๊มได้เต็มสูบเนาะสูบก็เหมือนหลวม
ใช่ใช่ ใช่
มันก็เลยอัดลมไม่ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปซื้อที่เชียงกงนครสวรรค์นะครับ ของประยูนเชียงกงนะครับ ที่เก้าเลี้ยว เดี๋ยวเราตามไปชมเลยนะครับ ว่าประยูนเก้าเลี้ยวมีอะไรมั่งสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ